การนะครับ ต่อนะครับ ตัวนี้ชุด control นะครับ ตัวนี้ชุด control นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น อ่า มอเตอร์สองสายนะครับ คือมอเตอร์ DC สองสายนะครับ แปลงถ่านนะครับ ตัวนี้นะครับ ห้าร้อย วัตต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัวนี้อ่ะตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นกล่องนะครับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ก็ สายไฟก็ไม่เยอะนะครับ สายไฟก็จะมี ตัวนี้ก็จะเป็นคันเร่งนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นสวิตช์นะครับกุญแจ ตัวนี้จะตัดเบรกนะครับ เวลา เราขับไปนะครับ เราเบรกนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ตัดเบรกนะครับ มันจะตัด ไฟจ่ายเข้ามอเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายเข้ามอเตอร์นะครับสองสายนะครับ สายไหนก็ได้ครับ ต่อเข้ามอเตอร์นะครับ อ่ะถ้ามันเดินเดินถอยหลังก็กลับสลับสายได้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ สายดำแดงนี่จะเป็นบวกกับลบนะครับ ไฟ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ จากแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ห้ามต่อผิดนะครับ ต่อผิดอาจจะทำให้กล่องพังได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องผ่านนะครับเบรกเกอร์นะครับเพื่อ ปิดเปิดนะครับประมาณนี้ผมต่อแล้วอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาต่อสายเข้ามอเตอร์นะครับ เข้ามอเตอร์ก็สองสายสองเส้นนะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็จะต่อเขาเลยนะครับ ตรงนี้นะ นะ สำหรับคนเริ่มต้นนะครับ จะทำรถไฟฟ้านะครับ ผมให้แนะนำ เป็นทำเป็นมอเตอร์ แรงถ่านไปก่อนนะครับ ต่อเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ ลิเธียมนะครับไลออนนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น แบตของ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับ แบตตัวนี้ทำเป็น สี่สิบแปด โวลต์ สิบ แอมป์นะครับ นะฮะ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ แพ็คเรียบร้อยนะครับนะ นะ อันนี้คือแบตนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวคันเร่งนะครับ คันเร่งนะครับ เวลาเราใส่คันเร่งก็จะมาเสียบกับตัวนี้นะครับนี่ครับ จะมีสามเส้นนะครับ มันจะมีสายดำแดงนะครับ เขียวนะครับ ตรงนี้นะครับ เสียบคันเร่งนะก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ตามนี้ นะเสียบเข้าไปแล้วนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คันเร่งผมเสียบไปแล้วนะครับ คันเร่งตัวนี้แบตนะครับ แบตนะครับนะผ่านเบเกอร์นะครับอ่า วางดีๆครับแล้วก็ ทำการปิดไว้ก่อนนะครับ ก่อนเสียบนะครับ ทำให้ไฟมันไม่ spark นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็ต่อเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับ เปิดเบเกอร์นะครับ บิดยังไม่ติดนะครับยังไม่ไปยังมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าอ่าตรงนี้นะครับสวิตช์กุญแจเรายังไม่ได้เปิดนะครับ ตอนนี้ผมต่อตรงนะครับผมก็เสียบเปิดได้เลยนะครับ พอเปิดปุ๊บนะครับ มันจะได้ยินเสียงตรงนี้นะครับ มันจะมีอ่า รีเลย์อยู่นะครับ นี่ครับ พอเปิดเสร็จนะครับเราหมุนเราบิดนะครับดูเบาแรงๆนี่นะครับเห็นนะครับ ดูนะ เบาๆค่อยๆไปนะ นี่เวลาเราออกตัวก็เบาใช่ไหมครับ อ่ะบิดแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ นี่ โอ้โห หมดกันมาก โอ้ นี่ครับ แรงมากเนี่ยมีแค่นี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เอาไปทำจักรยานไฟฟ้านะครับหรือรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ สำหรับงบต่ำๆนะครับนะเอาแบบนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ต่อง่ายนะครับไม่มีซับซ้อนอะไรมากมายนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัดเบรกนะครับตัดเบรกนะครับเดี๋ยวผมจะหาอะไรผมมีตัวนี้นะครับ นี่ นี่ ผมเสียบนะครับเห็นไหมบิดก็ไม่ไปแล้วนะครับอย่างเช่นนะครับเราขับรถไปนะครับความใช้ความเร็วนะครับเราบิดคันเร่งค้างนะครับเราเบรกกระทันหันนะครับคือเบรกนะครับมอเตอร์มันก็จะหยุดทำงานแบบนี้นะครับนี่ มันจะไม่หมุนนะครับ ถ้าเราออกครับ อ่า เราก็บิดไปเหมือนเดิมครับ โอเคนะครับสำหรับการต่อสายนะครับใครสนใจนะครับชุดนี้นะครับผมแปะพิกัดในตะกร้านะครับเข้าไปเลือกซื้อได้เลยนะครับราคาถูกมากนะครับ นะฮะก็หาเลือกซื้อได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบเพียงแค่นี้นะครับแต่